ไม่กลัวเอียงเหรอวะ
มัน มันทำมาดีแล้วมันไม่เอียงหรอก
ผ่าเสร็จเนี่ย เคยแอบนอนคว่ำไหม
หนูไม่เคยนะเพราะว่าหนูใส่หมอนรองคอ
ไม่แล้วใส่กี่วันวะ
ใส่กี่วัน ใส่อาทิตย์หนึ่ง
แล้วแล้วหลังอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
มีแค่นอนแบบว่าเอาหน้าฟูบไปแต่ว่าไม่เคย
เอาเขาห้ามนอนเอียงไม่ใช่เหรอวะ
แอบหมอไม่รู้หรอก
จริง ไม่แล้วแล้วแล้วตอนนอนแล้วแล้วผมถามนิดนึงตอนนอนเอียงอ่ะเคยสะดุ้งตื่นมาไหมว่าเราพลาดนอนเอียงอ่ะหรือตั้งใจนอนเอียงวะ
ตั้งใจนอน
ตั้งใจนอนเลยเหรอ
ใช่ตั้งใจนอน
แล้วไม่กลัวเอียงเหรอวะ
มัน มันทำมาดีแล้วมันไม่เอียงหรอก
ทำไมถึงมาทำที่ กับหมอเจษเนี่ย
หนูเล่าเล่ายาวได้ไหม
เอาได้แล้วก็ต้องได้อยู่แล้วแหละ
ก็คือตอนแรกอ่ะเพื่อนทำเยอะก็เลยไปถามว่าทำที่ไหนบอกว่าทำที่KornVika ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็ ตอนที่เพื่อนไปทำก็พาเพื่อนไปด้วย แล้วก็ไปศึกษาด้วยแล้วก็ก็เลยทำตามก็ไปทำตามเลยเพราะว่าตอนที่ไปพาเพื่อนไปทำมันก็รู้สึกว่าโอเคได้คุยกับได้ปรึกษาคุณหมอแล้วก็คุณหมอคุยดีค่ะแต่ว่ากวนหนูด้วย
แล้วถ้าเกิดเทียบกับเพื่อนที่ทำมาทุกคนเนี่ยจมูกเรารู้สึกว่าเราสวยกว่าเพื่อนไหมหรือว่าเราโอเคกว่าเพื่อนไหม
มันก็สวยทุกคนนะ หนูไม่กล้าพูดว่าหนูสวยกว่าเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนมาดูแล้วเพื่อนจะด่าหนู หนูพูดจริงๆหนูไม่กล้าพูด แต่หนูก็สวยในระดับหนึ่งแหละหนูก็มั่นใจในตัวเอง
จริงเหรออ๋อแต่งหน้าง่ายขึ้นไหม
แต่งหน้าง่ายขึ้นแล้วก็ถ่ายรูปง่ายขึ้นด้วยแบบมันมีมุมที่ถ่ายแล้วรู้สึกว่ามันโอเคเพราะว่าตอนแรกถ่ายมุมนั้นแล้วมันมันไม่ได้แต่ว่าตอนนี้พอมีพอได้จมูกขึ้นมาแล้วมันก็แบบว่าถ่ายได้หลายมุมขึ้นค่ะ
อืมก็คือชีวิตดีขึ้น
ใช่
ชีวิตในโลกโซเชียลดีขึ้น
ชีวิตจริงก็ดี
เออ อยากให้พูดถึงKornvikkaClinic ว่า เป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะเป็นกันเองแล้วก็ ปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเรามีปัญหาแล้วก็ inbox ทักไปก็ตอบตลอดค่ะ ใช่
ลองฝากถึงคนที่กำลังได้ดูคลิปนี้หน่อยว่าเหตุผลอะไรที่คุณไม่ควรมาเสริมที่KornvikkaClinic
ก็ไม่มีปะก็ต้องมาดิ ก็มันไม่มีก็ต้องมาละ
อืม